Easy go.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม HaNa Kung ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแจกสูตรปั๊มตัว exp โดยไม่ต้องใช้บูม่ากันครับสำหรับตัวที่เราใช้ก็มีแค่สองตัวนะครับนั่นคือ Hollow ห้าดาวแล้วก็บอรี่ห้าดาวนะครับบอรี่ที่ผมแนะนำเวลแปดสิบนะครับแล้วก็ Hollow จะเวลหนึ่งหรือเวลยี่สิบก็ได้ครับเออและด่านที่เราจะมาปั๊มกันก็คือด่านของดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับวางอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เข้า map เข้าด่านแล้วนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาในด่านแล้ว ตัวแรกที่เราจะวางนั่นคือ Hollow นะครับ เราจะวาง Hollow ตรงนี้เลยนะครับ พอเราวาง Hollow เสร็จแล้วเราก็จะอัพ Hollow นะครับ แล้วก็เอ่อส่วนนี้ก็ไม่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 ต้องไปซีเรียสเรื่อง wave นะครับ ก็กด auto skip wave ไปได้เลยนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะขอตัดไปจนช่วงที่ผมอัพ Hollow ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ตังค์ของผมก็ครบ สี่ร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วก็อัพ Hollow ไปหนึ่งขั้นเลยนะครับ อ่าแล้วผมก็ลืมบอกไปว่าสูตรนี้เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะอัพ Hollow อีกหนึ่งขั้นนะครับ ก็ เราจะอัพเราจะอัพ Hollow ให้มีเราจะอัพ Hollow ให้เป็นสามขั้นนะครับ แล้วพอ Hollow ไปขั้นสามเราก็จะเริ่มวางโบรี่นะครับ ขอตัดคลิปไปตรงช่วงที่ผมอัพ Hollow ได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ตังค์ผมก็ครบห้าร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่จริงๆก็เกินแล้วล่ะ แล้วเราก็อัพ Hollow ไปอีกหนึ่งขั้นเลยนะครับ และตอนนี้ Hollow ของเราก็จะเป็นขั้นที่สองแล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาอัพ Hollow ขั้นที่สามไปเลยนะครับ โอเคครับ เออ พอเราอัพ Hollow ขั้นที่สามไปแล้ว แล้วก็เก็บตังค์แล้วครับ เก็บตังค์รอวางโบรี่แล้วก็โบรี่ให้ตันเลยนะครับ แล้วผมจะขอตัดคลิปไปตรงช่วงที่ผมอัพโบรี่แล้ววางโบรี่ได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็วางโบรี่ได้แล้ว แล้วก็วางโบรี่ไปเลยนะครับ นี่นะครับโบรี่แล้วก็จะวางตรงมุมนี้เลยนะครับ ก็ Hollow แล้วก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เราต้องเราต้องตอนนี้เราต้องมาโฟกัสที่บอรี่ในการที่เราจะเอาบอรี่ให้ตันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปไปตรงช่วงที่ผมอัพบอรี่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อัพบอรี่ไปเลยนะครับ ตอนนี้บอรี่ของเราก็เป็นขั้นสองหมดที่เรียบร้อยแล้วครับ เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องเรื่องว่าที่ Hollow เราตีมอนไม่ทันนะครับ พอเราอัพบอรี่ตันเมื่อไหร่ เอ่อ พวกมอนที่อยู่บริเวณนี้ก็จะโดนบอรี่เราเก็บหมดเลยนะครับ ก็บอรี่จะเป็นตัวปั๊มตังให้เราได้อย่างดีเลย โอเคครับ ช่วงนี้อาจจะนานหน่อยเดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตังของเราก็พอที่จะอัพบอลลี่ให้ตันแล้วนะครับ พอเราอัพบอลลี่ตันเสร็จแล้ว แล้วก็รอนะครับ รอรอที่เราจะอัพฮอลโลนะครับ นี่ครับ คอยดูนะครับ มอนพวกนี้ก็จะโดนบอลลี่เราเก็บหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องที่มอนมันจะหลุดนะฮะ นี่ครับ แล้วก็พอรับฮอลโลตันแล้วเราก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ยาวๆเลยครับ เดี๋ยวตอนที่ผมอัพฮอลโลตันแล้วเดี๋ยวผมจะเอ่อเร่ง speed คลิปไปดูนะครับ ว่ามันจะไปถึง wave สามสิบจริงๆหรือเปล่า เพราะสูตรนี้ก็จะมาได้ถึงแค่ wave สามสิบนะครับ แล้วก็ลง wave สามสิบไปเรื่อยๆ ลงไปลงไปทุกๆรอบนะครับ ก็มันจะดีกว่าที่คุณมาลงแบบพวก wave สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ รอบเดียวเลย เพราะพวกนั้นมันจะใช้เวลานานนะครับ แต่พวกนี้มันจะใช้เวลาเร็วกว่า แล้วก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอ skip นะครับอ๋อแล้วผมก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอ่อ ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีฮอลโลก็สามารถใช้มากะได้นะครับ มา มากะผมก็ขอแนะนำให้เป็นเวลยี่สิบขึ้นนะครับ แล้วก็หรือแบบถ้าใครที่ไม่มีมากะอีกก็มีพวกมินาโตะหรือพวกที่ตัวตียืนพื้นแรงๆและตีไม่ไม่เกินหกวิก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ โอเคครับ แล้วช่วงนี้ผมตอนนี้ผมจะขอตัดคลิปตอนที่ผมอัพฮอลโลล่างตันได้แล้วนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถอัพฮอลโลได้แล้ว แล้วก็อัพฮอลโลเลยนะครับ อัพฮอลโลให้ขั้นสุดท้ายเลยนะครับ ฮอลโลจะตัน ฮอลโลจะตันอยู่ที่ขั้นหกนะครับ แล้วก็โอเคครับ แล้วก็อัพฮอลโลไปแล้ว แล้วเพียงเท่านี้แล้วท่านผู้ชมก็สามารถ เอ เอฟ เค เลยนะครับ ก็สูตรนี้เราก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ยาวๆเลยครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเล่นในคอมก็สามารถพับจอไปดู YouTube หรือไปดูการ์ตูนหรือไปอ่านมังงะหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าสำหรับท่านผู้ชมที่เล่นในโทรศัพท์ก็ขอเสียขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ที่ในโทรศัพท์มันไม่สามารถพับจอได้ หรือถ้าท่านผู้ชมที่เล่นในโทรศัพท์มีโทรศัพท์สองเครื่องก็สามารถเอาไปเครื่องนึงมาดูการ์ตูนได้เลย แล้วก็ปล่อยเครื่องนี้ทิ้งไว้จนได้ยินเสียงบ้านของเราโดนมอนตีนะครับ เพราะเพราะมอนที่เข้าไม่ได้จะไม่มีมอนยืนพื้นแล้วครับ มอนที่เข้าไม่ได้ก็จะมีแต่พวกที่บินเท่านั้นครับนั่นก็คือมอนแอร์นั่นเอง เพราะระวังบอดี้แค่ตัวเดียว แต่สูตรนี้เราจะเอาแค่ wave สามสิบนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะขอเอ่อผมจะขอเร่ง speed คลิปจนไปถึงตอนที่บ้านผมแตกแล้วครับ โอเคครับ เมื่อกี้ไปกดหยุดโปรแกรมอัดคลิปนะครับ แล้ว ก็ผมก็เผลออ่านกันมังงะต่อแล้ว อันนี้ก็มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็ อยู่ยังอยู่อันเดิมนะครับ ยังยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ยังอยู่อันเดิมนะครับ เว็บ ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ อ่า แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะหลุดตอนที่ประมาณเว็บสามสิบหรือสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองนี่แหละครับ จะหลุดประมาณนั้น โอเคครับ ตอนนี้ตัวแอร์ก็เริ่มหลุดแล้วครับ นี่ครับ ก็จะหลุดตอนที่เวฟสามสิบสามพอดีแล้วนะครับ เนี่ยครับ แล้วเกมแล้วก็แล้วเกมก็จะจบตอนนี้ครับ ก็เป็นสูตรที่สามารถ เอ เอฟ เค ได้โดยได้ใช้สองตัวแล้วไม่ต้องใช้มูม่าเลยนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมจะเอาตัวอื่นมาลงผมก็ขอแนะนำให้เอาตัวที่ ไม่วางเยอะ ไม่ใช้เงินในการวางเยอะแล้วก็ ไม่ไม่แพงมากนะครับในการอัพ เพราะไม่งั้นท่านผู้ชมจะไม่มีตังค์อัพเอาแล้วจะต้องเล่นบูม่าด้วยนะครับ แต่หรือท่านผู้ชมบางคนจะเอาบูม่าไปเล่นด้วย เพราะจะวางตัวอื่นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ แต่สำหรับผม ผมเล่นสูตรนี้นะครับ มันเป็นตัวที่ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ